สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ PK นะครับ กับช่อง นานาไร้สาระ by PK นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นช่วงนี้จะเป็นช่วงของรายการ ฟุตบอลนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่นัดตกค้างนะครับ คืนนี้ระหว่าง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดปะทะคริสตัลพาเลซนะฮะ ซึ่งนิวคาสเซิลนะปัจจุบันอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง คะแนนขณะนี้นะครับ แล้วก็โอ้โห ฟอร์มดีมากๆนะ นัดล่าสุดเมื่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเปิดบ้านเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 4-1 นะครับ ซึ่งฟอร์มนี้ร้อนแรงสุดๆนะครับชนะมา 5 นัดรวดทุกรายการแล้วนะครับ นับตั้งแต่คว้าแชมป์คาราบาวคัพ ที่ชนะลิเวอร์พูลมาได้นะครับ ส่วนในเกมนี้ก็ยังไม่มีเอ็ดดี้ฮาวเหมือนเดิมนะ ฮาวยัง พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจะเป็นเจสันทินดอมนะครับ จะทำหน้าที่แทนเอ็ดดี้ฮาวนะครับ ส่วนคริสตัลพาเลซนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่จะแพ้แมนซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา2-5 พวกเขาไม่แพ้ใครมา7นัดติดนะ ถึงว่าฟอร์มดีพอๆกันเลย แต่ว่ามาสะดุด กับแมนซิตี้นะ ก็เจอแมนซิตี้ใครๆก็แพ้ได้นะ คู่นี้ ส่วนแนว นิวคาสเซิลเนี่ยผู้เล่นเจ็บก็จะมีอย่างจาเมล ลัสเซล สเวนบอสแมน ลูอิสฮอลแล้วก็โจวิลล็อก ซึ่งผู้เล่น4คนนี้ไม่น่าจะลงเล่นได้นะ ส่วนแอนโทนีกอร์ดอนที่โดนแบนก่อนหน้านั้น แล้วก็ไปเล่นทีมชาติ แล้วก็เจ็บกลับมาก็ เกมนี้ผมคาดว่าน่าจะมีรายชื่อเป็นตัวสำรอง เพราะว่าเกมที่เจอแมนยูอ่ะได้ลงมาเคาะสนิมช่วงท้ายเกมแล้ว ซึ่งเกมนี้ก็น่าจะเป็นตัวสำรองอยู่ เพราะว่าฮาริบานนะตำแหน่งเดียวกันฝั่งซ้ายอ่ะ ก็โชว์ผลงานได้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าล่าสุดก็ยิง2ประตูใส่แมนยูแล้วทำให้นิวคาสเซิลชนะแมนยูไป4-1 ส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ย ซึ่งการบุกไปแพ้ให้แมนซิตี้ 2-5 ใน ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ความพร้อมของทีมนี้จะได้มัสเกฮีพ้นตัวแบนกลับมานะ ซึ่งเกฮีเนี่ยสำคัญมากนะเป็นกัปตันทีมด้วย แล้วก็เคยมีข่าวนิวคาสเซิลด้วยนะ วันนี้ก็มาเจอนิวคาสเซิลพอดีเลย ส่วนผู้เล่นทั้งสองทีมที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้นะฮะ นิวคาสเซิลจะมาในระบบ 4-3-3 นะผู้รักษาประตูเป็นนิโป๊ป นะส่วน หลัง4คนเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าไม่เหลือใครแล้วจริงๆ ซ้ายก็อย่าเพราะว่าซ้ายอ่ะลูกอีฮอเจ็บอยู่ใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นโยติโนริราเมนโตไปยืนก็โอ้โหทำผลงานได้ดีจริงๆนะ คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นฟาเบนแชร์คู่กับแดนเบิร์น ส่วนขวาเป็นทิปเปียนะตรงกลางก็เป็น3ประสาน สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านะ โจโตโน คือโตนาลี่โจลินตันแล้วก็บรูโน่นะโจโตโน่นะสามประสานแล้วก็ส่วน คู่ประสานแดนหน้านะคิดว่าน่าจะเป็น3คนเหมือนเดิม เหมือนกับในเกมที่ชนะแมนยูนะคือเจคอบเมอร์ฟี่จะยืนฝั่งขวาอีซัก ฝั่งอีซักจะยืนหน้าเป้าแล้วฝั่งซ้ายจะเป็นฮาริบาส่วนกอร์ดอนน่าจะเป็นสามรองไปก่อนนะครับ ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซนะ ประตูก็น่าจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะ ส่วนกอง เพราะเขาจะมาใน ระบบ 3-4-2-1 นะประตูก็เป็นดีนเฮนเดอร์สันนะ แล้วก็คริลิชัส มัสซองลาควาแล้วก็มัสเกฮี จะยืนเป็นเซนเตอร์3คนนะครับ ส่วนวินแบ็กจะเป็นมุนยอกับเทเลมิเชลนะ วินแบ็กซ้ายกับขวาส่วนอดันปอต้ากับ เจฟเฟอร์ซอนเลยมานะจะยืนตรงกลางแล้วก็ อิสไมลาซาเอเซ่แล้วก็มาเตต้าจะเป็น3ประสานในแนวรุกนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ต่างก็ฟอร์มดีมาทั้งคู่นะก่อนหน้านั้น แต่ว่า นิวคาสเซิลน่ะได้เปลี่ยนเล่นในบ้านนะ ซึ่งสถิติของคู่นี้เนี่ย เวลาเจอกันนิวคาสเซิลน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะ โดยเฉพาะได้เล่นในบ้านเจอพาเลซนะ เพราะว่าเจอพาเลซ2ครั้งหลังสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยนิวคาสเซิลไม่แพ้เลยนะ ผมว่าเกมนี้ยังไงนิวคาสเซิลก็น่าจะมีผลงานที่น่าจะเบียดเอาชนะได้ อาจจะไม่ขัดเหมือนเจอแมนยูนะ แต่ว่าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะ ส่วนเดี๋ยวเรามาดู แถลงการก่อนเกมนี้นึงนะระหว่าง เจสันทินดอมนะ ผู้ช่วยของเอ็ดดี้ฮาวนะ ซึ่งบอกว่าไม่มีกรอบเวลาที่แน่นอนสำหรับการกลับมาของเอ็ดดี้นะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคำแนะนำของแพทย์ และเขาจะกลับมาเมื่อพร้อมและได้รับอนุญาตจากทีมแพทย์เขายังเสริมว่าการทำงานโดยไม่มีฮาวเป็นเรื่องที่แปลกเพราะทั้งสองคนทำงานร่วมกันมา 20 ปี เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมและทีมแต่สุขภาพของเอ็ดดี้สำคัญที่สุดเขาจะอยู่ในการดูแลที่ดีที่สุดและจะกลับมาเมื่อพร้อมอย่างแท้จริงอันนี้คือ สั้นๆนะที่เจสันทินดอมแถลงการก่อนเกมนะ ต่อไปเรา วิเคราะห์เกมคู่นี้เสร็จแล้วใช่ไหมนิวคาสเซิลกับพาเลซเนาะอย่างที่ผมบอกนิวคาสเซิลน่าจะชนะไปได้ ด้วยความไม่ยากเย็นอาศัยความได้เปรียบในการเล่นในบ้านในการเป็นเจ้าบ้านเนาะ เพราะว่าฟอร์มก็กำลังดีด้วย แต่ว่าก็จะประมาทพาเลซไม่ได้นะประมาทไม่ได้ ซึ่ง วันนี้ผมว่านิวคาสเซิลจะ เปิดมาบุกใส่แน่นอน อยู่ที่ว่าจะยิงได้กี่ลูกถ้ายิงได้เร็วยิงได้ไวก็อาจจะหลายแต่ถ้าโอ้เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้ว ยิงไม่ได้อะ เสียวเหมือนกัน เพราะว่าพาเลซเนี่ย ทั้ง กองหน้าทั้งซากับทั้งเอเซ่โอ้โห สองคนนี้แบบเทคนิคความเร็วนี่โอ้โหสุดๆแล้วก็ยังมีมาเตต้าที่ฟอร์มก็ดี ซึ่งนิวคาสเซิลก็ประมาทไม่ได้นะแต่คิดว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ แล้วเดี๋ยว จะพูดก่อนเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะ แอสตันวิลล่านะ โอ้โห แม่โดนปารีสนำก่อน 2-0 แต่พลิกกลับมา 3-2 แต่ก็ไม่พอแล้วตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะ ซึ่งคืนนี้คู่ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่มาดริดกับอาร์เซนอลนะ โอ้โหนัดแรกอาร์เซนอลนี่โอ้โหโชว์ฟอร์มแบบเทพ เปิดบ้านถล่มมาดริดไป 3-0 ซึ่งนัดนี้เนี่ยมาดริดถ้าจะ อยากเข้ารอบต้อง ยิงให้ได้อย่างน้อย3ลูกก่อน 90 นาทีแล้วไปต่อเวลาแล้วก็ลุ้นจุดโทษเอานะ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ย เวลาเจอมาดริดมักจะทำผลงานได้ดีนะหลังจากเจอกับบาร์เซโลนานะ ผมว่าคู่นี้อาร์เซนอลน่ะ มีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบได้ ซึ่งการบุกไปเยือนเรอัลมาดริดที่เบอร์นาบิวเนี่ยผมว่าไม่ใช่งานง่ายที่จะชนะนะแต่คิดว่าน่าจะไม่น่าแพ้เกิน3ลูกอาร์เซนอลน่าจะ มีโอกาสเข้ารอบได้นะ มีโอกาสชนะเข้ารอบได้ ส่วนอีกคู่เนี่ยอินเตอร์มิลานเจอบาเยิร์นมิวนิกนะ คู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ผมว่า คือบาเยิร์นอ่ะ ยังประมาทบาเยิร์นไม่ได้นะอินเตอร์เพราะว่าบาเยิร์นอ่ะมีเนี่ยแต่เก่งๆทั้งนั้นแต่ว่า ผู้จัดการทีมอาจจะ ความเก๋ากับความเก่งจะสู้ อิซากิไม่ได้นะ โค้ชของอินเตอร์เนาะแต่ว่า ผมว่าอินเตอร์ยังประมาทไม่ได้นะ คู่นี้คิดว่าน่าจะจบลงด้วยกันเสมอหรือไม่ก็อินเตอร์จะเบียดชนะ ซึ่ง คู่มาดริดกับ อาร์เซนอลนะถ้าใครชนะนะคู่นี้ ก็จะผ่านเข้าไปเจอปารีส ที่เมื่อวาน แม้จะแพ้วิลล่าแต่ได้เข้ารอบนะเพราะว่านัดแรก ชนะมา 3-1 ก่อนนัดนี้แพ้ 2-3 ก็ยังรวมสกอร์ยังชนะ ส่วนคู่อินเตอร์กับบาเยิร์นเนี่ย ใครชนะก็จะไปเจอกับบาร์เซโลนานะในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งผมว่า รอบรองน่าจะเป็น ปารีสเจอกับอาร์เซนอลแล้วก็บาร์เซโลนาเจอกับอินเตอร์นะ ถูกไม่ถูกเดี๋ยวใช่ไม่ใช่โดนไม่โดนเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นมาว่ากันเนาะ ขอให้ทุกคนดูบอลนะอย่างมีความสุขนะในคืนนี้ หลายคนก็คงไปทำงานแล้วมั้งพรุ่งนี้ ผมก็ทำงานวันนี้วันแรกเหมือนกัน ทำงานด้วยนะแต่ว่ามีใจรัก ฟุตบอลอยากทำเกี่ยวกับฟุตบอลซะหน่อย หลังจาก คิดมานานแล้วว่าอยากทำแต่ไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ก็เลยลองทำดูก่อนเนาะ ยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะดูแวะชม แวะให้กำลังใจผมด้วยนะ ถือว่าผมเป็นน้องใหม่ ผมเพิ่งจะทำแบบจริงๆจังๆอ่ะไม่ถือว่าจริงจังหรือคือทำครั้งแรกนี่แหละ แล้วก็ว่าจะทำให้ดีที่สุดเพราะว่า คือผมรักฟุตบอลชอบฟุตบอลแต่ว่า ผมก็เลยแบบอยากมีโอกาสได้ทำตรงนี้มั่ง คือผมอยากทำตามแบบแนวสไตล์ของผมอะพูดไปเรื่อยๆมั่วๆไร้สาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ยังไงก็วันนี้ก็จบการพรีวิวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคืนนี้เราไปดูบอลพร้อมๆกันแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันนะ ขอให้ทุกคนเชียร์บอลอย่างมีความสุขครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องนานาไร้สาระ by Pk ให้ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับสวัสดีครับ